กัมพูชียนและเมียนมาเริ่มเอาเปรียบไทยลาวังไทยจะเอาขึ้นแบบซาสมพอตอนนี้กัมพูชียาก็ถือเอาขึ้นแล้วสำหรับเรื่องเล่าเกี่ยวกับลานพรมแดนของไทยที่ติดจ,จอดกับประเทศเพื่อนบ้านนั้นในช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นอยู่หลายลานเลยให้เว้าถึงซึ่งแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นนั้น ก็ว่าได้ว่าไทยแม่นเป็นฝายทีเสียเปียบแลถึงเอาเปียบทั้งนั้นเลยโดยยูทิ่ดน,นพมแลนไทยกัมพูเจียก็คือด่านซ่องจอมจังหวัดสุดินห้าลานโอสเมตก็กำลังมีประเด็นทีว่ารหลดแท็กซี่กัมปูเจียผ้ากันแห่เขามาหากินในประเทศไทยผ่านด่านซ่องจอมโดยที่บกเกงกลัวกฎหมายไทยเฮ็ดไห้หลแท็กซี่ไทยหากินลำบาก พ่อถือรถแท็กซี่กัมพูจเียมาญาติเอาลูกค้าและเทิงแมนวาทางการไทยจะห้ามบ่อไห้แท็กซี่กัมพูจเียเข้ามาหากินในประเทศไทยผ่านลานซ่องจอม ก็ถือค้นคับแท็กซี่กัมปูเจียปิดลานปลาทวงจนเหตไหไทยต้องยอมถอยในที่สุดซึ่งลาสุดเองไทยก็มีการแก้เพจแท็กซี่กัมปูเจียขึ้นแล้วซึ่งเดืองเล่านี้แอดจะเว้าสุกุธานฟังในตอนไทยคลิปซึ่งประเด็นอยู่ทีลานซ่องจอมจังหวัดสุรินยังบอท่านจบซ้ำและก็มีเดืองใหม่ลานใหม่ เกิดขึ้นมาอีกและเรื่องไม่นี่ก็ต้องบอกด้วยว่าไทยก็เป็นไฟที่เสียเปรียบเซนเคยโดยเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นอยู่ที่ด่านพรมแลนไทยเมียนมาก็คือลานแมซ้ายแห่งที่หนึ่งจังหวัดเสียงายห้าลานทาคิเลกราสานซึ่งอยู่ที่ลานดังกล่าวนั้นทางการเมียนมาไลทำการหามนําเขาสิ้น้า ที่ว่ามีมูลค่ารวมกันเกิน1นึ่งมืนบาทเขาประเทศเมียนมาเด็ดขาดผ่านด่านดังกล่าวบอกว่าจะเป็น,นรถขนส่งสินคา้าอีหยังก่อตามแมนบอสามารถขนสินค้าที่มีมูลค่ารวมกันเกินหนึ่งมืนบาทเขาประเทศเมียนมาผ่านลานดังเก่านั่นได้เลยผู้ซื้อข่าวรายงานจากจังหวัดเซียงไล่า ในส่วงต้นเดือนตุลาปี2 0 2 3บรรยากาศอยู่ที่บริเวณจุดผ่านแดนทาวอนคัวข,ขามล่ำน้ำซ้ายแห่งที่หนึ่งไซแอนอำเภอแม่ายจังหวัดเซียงไล่เส่อมกับแขวงทาขีเด็กประเทศเมียนมานั้นพบว่าบอมีรถยนต์รถตู้รถกระบะทําการขนส่งสินค้าโดยมีเพียงแต่ผูค้คนและ นากท่องเที่ยวที่ขามไปขามมาตามปกติส่วนการขนส่งสินค้ามีการใส่เพียงรถจักรยานยนต์ที่มีการติดพ่วงขางเท่านั้นในการขนส่วนจุดผ่านแดนท้าวอนขัวขามลำนำสายแห่งที่สองที่ใส่สำหรับการขนส่งสินค้านั้นยังคงมีการนําเข่าและส่งออกตามปกติ แตกตั้งจากเริมที่มีการค้นทรงสินค้าขนาดน้อยผ่านด่านคัวแห่งที่หนึ่งได้ยังคือคากตลอดเจ้าหน้าที่ประจำลานพมแลนแขวงทาคิเด็กแจ้งให้ผู้ค้นทรงสินค้าทราบว่าตั้งแต่วันที่4หาวันที่หา เดือนตุลาปี2003เป็นต้นไปจะมีการเข็มงวดเดืองการนำเขาสินค้าจากฟังไทยอยู่บอนคว้วแห่งที่หนึ่งไปยังประเทศเมียนมาโดยกำนหนดให้น้ำเขาสินค้าไล่มูลค่าบอเกิน1,000 100, งืนบาทถ้าหากร้ายกว่านั้นจะบออนุญาตส่วนสินค้าที่น้ำเขาหรือทรงออกอยู่ที่จุดผ่านแดนควขามลำนำซ้ายแห่งที่สอง ซึ่งห่างออกไปประมาณหากิโลเมตรนั้นยังคงหายดำเนินการตามปกติภายหลังทีมีแจ้งการลังกล่าวในสวงทําอีดก็มีรถค้นทรงสินค้าขนาดน้อยต่างก็ผพากันไปจอดแออัดออยู่บริเวณหนานลานพรมแลนคัวขามลํำนำซ้ายแห่งที่หนึ่งและ้ายคันก่อครับย้อนกลับมายัางฝั่งไทยจนกระทั่งวันที่หาหาวันที่ฮกเดือนตุลา จึงเดิมมีการปรับโตไรและบอมีโหลดไปแออาร์ตยูทีรานเหมือนเดิมและโหลดไรคันกอ่อหันไปค้นทรงสินค้าผ่านทางจุดผ่านแดนทาวอนขวาขามลำนำซ้ายแห่งที่สองแทน ซึ่งสาเหตุที่ทางการเมียนมาทำการจำกัดการนำเข้าสินค้าอยู่ที่ด่านพมแลนแม่ซายแห่งที่หนึ่งนั้นคนไทยหลายคนเบิงว่าอาจจะเป็นเพราะเมียนมามีการขาดดุลการค้ากับไทยหลายเกินไปชาวเมียนมานี่ไปค้นสินค้าจากไทยมาประเทศเมียนมาหลายเกินไปและย่านเงินตาต่างประเทศหัวไหลออกนอกประเทศหลายจนเกินเหตุทางการเมียนมาก็เลยมีการ ออกกฎแบบนั้นออกมาเพื่อที่จะทำการจำกัดบองไหคนเมียนมาขามไปซื้อสินค้าอยู่ที่ฟังไทยมาประเทศเมียนมาหลายประมาณนั้นและเป็นการจำกัดการนำเข้าสินคา้าจากไทยแบบทางออมซึ่งแน่นอนการออกกฎแบบนั่นมา มันกบอบแฟกับประเทศไทยเพราะว่าในขณะเดียวกันผู้คนก็สามารถนําเอาสินค้าจากประเทศเมียนมาเข้ามายัางประเทศไทยผ่านด่านดังกล่าวนั้นหลายกว่าหนึ่งหมื่นบาทได้ซึ่งการเหตุแบบนี้คนไทยเบืองว่ามันคือการเอาเปรียบกันและจากซองเดืองเล่าที่เกิดขึ้นอยู่ที่ด่านพมแลนไทยกับประเทศกัมพูชาและเมียนมานั้นไทยแมนเสียเปรียบหมดทั้งสองเดืองเลย แต่ถ้าหากว่าไทยเอาขึ้นหรือว่าสวนกาบกัมปูเจียและเมียนมาทั้งสองประเทศคงเจ็บกว่าไทยอย่างแน่นอนและสำหรับประเด็นทีว่ารถแท็กซี่กัมปูเจียเข้ามาหากินในประเทศไทยผ่านด่านซ่องจอมนั้นตามการรายงานล่าสุดของสื่อสำนักข่าวเล่าบอกว่าในตอนนี้ไทยแมนเอาทหารไปคุ้มพื้นที่ลานซ่องจอมไว้ เพื่อที่จะกวดการลดแท็กซี่กัมพูเจียบ่อไห้เขามาหากินในประเทศไทยอีกต่อไปพร้อมกับจะทำการสร้างลานสุนดากรซ่องจอมแห่งไม่เพื่อที่จะให้มั่นทันสมัยขึ้นและสามารถแก้ไขปัญหาแท็กซี่กัมพูจียเขามาหากินในประเทศไทยไล่แบบทาวน ซึ่งทางการไทยก็อบริยยูนิ่งเซยต่อกับปัญหาลาังกก่าบอกแล้วว่าความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัดบ่มีภัยย่อมเสียเปรียบไปตดอดหรอกเนาะส่วนด้านพมแลนแม่สายแห่งที่หนึ่งทีว่าเมียนมาจำกัดการนํำเขาสินค้าจากไทยนั้นเฮาก็ถาติดตามไปน้ำกันว่าทางการไทยจะจัดการแน่ใจต่อกับเรืองลังกก่านั้น ไทยอาจจะทําการจํากัดการนําเขาสินค้าอยู่ที่ดานดังกล่าวแบบคือกับเมียนมาหรือบอพวกเฮาก็ถาติดตามไปพร้อมๆกัน